สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาสอนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับการวาดภาพหุ่นนิ่งนะคะ นักเรียนพอรู้จักคำว่าหุ่นนิ่งกันบ้างหรือเปล่า ลองมาดูนะคะ หุ่นนิ่งเป็นลักษณะงานประเภทอะไร การวาดภาพหุ่นนิ่งคือการวาดภาพสิ่งต่างๆที่อยู่ใกล้ตัว เราสามารถนำมาใช้เป็นแบบในการวาดภาพได้ เราควรสังเกตสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา และถ่ายทอดความรู้สึก ความคิด ต่องานศิลปะอย่างอิสระนะคะ เราลองมาดูว่าการวาดภาพหุ่นนิ่งนั้นจะมีลักษณะอย่างไรกันบ้าง การวาดภาพสิ่งของซึ่งอยู่กับที่ไม่เคลื่อนไหว เราวาดเมื่อมองเห็นและเรานำมาจัดวางบนโต๊ะ เรียกว่าการวาดหุ่นนิ่ง การวาดหุ่นนิ่งนี้ทำให้เราได้เลือกมุมมองได้ตามชอบใจ พิจารณาขนาด รูปร่าง รูปทรง สี แสงเงา จริงของหุ่นนิ่งได้อย่างมีสมาธิ และสามารถแก้ปัญหาเพื่อให้เกิดความผิดพลาดได้น้อยลง การเขียนภาพหุ่นนิ่งนะคะ บางครั้งเรามองเห็นดอกไม้ ต้นไม้ รูปทรงดี สีสวย ทำให้เกิดมุมมองแปลกๆ สิ่งเหล่านี้ก็สามารถเป็นหุ่นนิ่งได้ ให้หนูวาดภาพเช่นกันนะคะ หนูลองมาดูภาพแรกเลยนะคะ เป็นลักษณะของดอกไม้ที่จัดอยู่ในแจกันนะคะ ซึ่งก็เป็นลักษณะของภาพที่อยู่กับที่นะคะ หรืออาจจะเป็นรูปที่2 เป็นต้นไม้นะคะ ลักษณะของต้นไม้ที่เรามองเห็นนะคะ เราก็สามารถถ่ายทอดได้ หรือจะเป็นดอกไม้นะคะ ลักษณะของดอกไม้ที่เราเห็นอยู่เนี้ยนะคะ ก็เป็นลักษณะของการวาดภาพหุ่นนิ่งได้เช่นกัน ต่อไปเป็นการวาดภาพหุ่นนิ่งผลไม้นะคะ ลักษณะของผลไม้ที่เราวาดเนี้ยนะคะ แบบที่1เนี่ยจะเป็นลักษณะของการจัดภาพแบบกระจัดกระจายนะคะ เป็นลักษณะของการวาดเน้นในเรื่องของรูปทรงและก็แสงเงานะคะ รูปที่2จะเป็นการวาดภาพผลไม้ในลักษณะที่เป็นการรวมกลุ่มนะคะ เป็นกลุ่มเดียวกัน เพราะฉะนั้นในลักษณะงานประเภทอย่างนี้เราจะแยกได้ก็คือในเรื่องของแสงเงาเช่นกันนะคะ ว่าลักษณะของรูปทรงแสงเงา เราจะต้องเน้นว่าส่วนไหนจะชัดเจนและส่วนไหนถึงจะให้มันมีความรู้สึกว่าเบาบางลง เมื่อเราวาดภาพหุ่นนิ่งนะคะ เรื่องของผลไม้ไปแล้ว คราวนี้เราลองมาดูเรื่องของสิ่งของเครื่องใช้บ้าง สิ่งของเครื่องใช้ที่เราเห็นอยู่นะคะ ในปัจจุบันแล้วก็อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยนะคะ มีหลากหลายมากเลย นะ ถ้าเราลองวาดดูก็เลือกจากรูปทรงง่ายๆก่อนก็ได้นะคะ ลักษณะของรูปทรงที่เราเรียนรู้ไปแล้ว จากนั้นก็ถ่ายทอดนะคะ ให้เป็นลักษณะของผลงาน เราอาจจะเอาเรื่องของสิ่งของเครื่องใช้มาผสมกับผลไม้บ้างก็ได้นะคะ เพราะว่าภาพเหล่านี้จะทำให้เกิดความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไปได้อีกนะคะ ต่อไปอยากให้มาดูในเรื่องของภาพ ชนิดต่างๆบ้าง เราลองมาดูภาพนะคะ ภาพที่คุณครูให้เนี้ยจะเป็นภาพในลักษณะที่มีการจัดหุ่นนิ่งรวมกันอยู่ คุณครูอยากให้นักเรียนลองแยกดูนะคะว่า ภาพที่เห็นเนี้ยเป็นภาพที่เกิดจากอะไรคะ ธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม หรืองานทัศนศิลป์ นักเรียนลองแยกดูนะคะว่าภาพที่นักเรียนเห็นเนี้ย จะเกิดจากงานประเภทใดนะคะ แล้วก็เขียนรายละเอียดให้คุณครูด้วย ลงมือทำกันได้เลยนะคะ เมื่อนักเรียนดูภาพที่1ไปแล้ว เราลองมาดูภาพที่2กันบ้างนะคะ ภาพที่2เนี้ยเป็นลักษณะของโครงสร้างสถาปัตย์นะคะ นักเรียนลองดูภาพแล้ว นักเรียนลองบอกคุณครูสิคะว่า ภาพนี้คือภาพอะไร เกิดจากธรรมชาติสิ่งแวดล้อมหรืองานทัศนศิลป์นะคะ ครูจะให้เวลานักเรียนทำนะคะ ลองดูเลยค่ะ เราลองมาดูเฉลยกันเลยนะคะ เด็กๆ เฉลยภาพที่1ค่ะ ภาพนี้นะคะ คืองานทัศนศิลป์นะคะ ทัศนธาตุที่พบในภาพนี้นะคะ ถ้าเรื่องของเส้นที่ปรากฏในภาพก็คือ เส้นโค้ง เส้นตรง แล้วก็เส้นเฉียง สีที่ปรากฏในภาพคือสีแดง สีส้ม สีเขียว สีฟ้า แล้วก็สีเหลือง รูปร่างที่ปรากฏในภาพนะคะ ก็คือรูปร่างกลม รูปทรงที่ปรากฏในภาพคือรูปทรงกลม แล้วก็รูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ เราลองมาดูเฉลยภาพที่2กันนะคะ ภาพนี้นะคะ ก็คือสิ่งแวดล้อมค่ะ ทัศนธาตุที่พบในภาพ เส้นที่ปรากฏในภาพก็คือเส้นตรง เส้นโค้ง เส้นนอน สีที่ปรากฏก็คือสีฟ้า สีเทา แล้วก็สีขาว รูปร่างที่ปรากฏในภาพคือรูปร่างสี่เหลี่ยม รูปร่างสามเหลี่ยม รูปทรงที่ปรากฏในภาพก็คือรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ จากการที่เราได้ดูภาพของหุ่นนิ่งไปแล้วเนี่ย นะคะ นักเรียนก็พอจะแยกแยะออกแล้วนะคะ ว่าลักษณะของงานหุ่นนิ่งจะมีลักษณะอย่างไร ถ้านักเรียนคิดว่าตัวเองนะคะ มีความสามารถแล้วก็สามารถที่จะวาดรูปได้ คุณครูก็ยังอยากที่ให้นักเรียนลองวาดดูนะคะ อาจจะหาลักษณะของหุ่นนิ่งง่ายๆ แล้วก็ฝึกวาดดูเล่นๆไปนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ นักเรียนกับห้องเรียนออนไลน์ของเรา วันนี้คุณครูต้องบายบาย สวัสดีค่ะ